เข้ามาในวิหารครับก็มีพระประธานในวิหาร ปางมารวิชัยครับด้านหลังพระประธานครับด้านบนก็เป็นอดีตพระพุทธเจ้า ถัดลงมา ก็จะเป็นเทพพนมฮะ
สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่วัดโชติการาม ตำบลบางไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรีนะ วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าอีกวัดหนึ่งนะครับ ว่าสร้างในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับ แต่จากรูปแบบศิลปกรรมต่างๆเนี่ย ก็สืบทอดมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายนะ บรรยากาศจะเงียบๆนะ แล้วก็ ด้านหน้าครับ มีร้านร้านหนึ่งฮะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ อร่อยมากครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูก็มีนะ แนะนำครับท่านที่เดินทางมาวัดนี้แล้วก็อย่าลืมไปทานก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ แล้ววัดนี้ครับมีความน่าสนใจยังไงนะฮะ ก็คือมีอุโบสถนะครับ นี่ด้านหลังผมครับได้รับการบูรณะแล้วแต่บริเวณหน้าบันก็ยังเห็นลวดลายปูนปั้นที่สวยงามนะ รวมถึงหน้าบันประตูหน้าต่างนะ สวยงามหมดเลยนะ มีเจดีย์ด้วยครับตรงนี้ครับ นี่ด้านหลังผม แล้วก็มีวิหารครับ ด้านหลังผมตรงนี้ครับ ภายในมีภาพจิตรกรรมเป็นอดีตพระพุทธเจ้านะ แล้วก็เกี่ยวกับพุทธประวัติด้วย สวยงามครับ ผมพาไปชมด้านในนะ แล้วก็ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเจดีย์เก่าหรือเปล่านะ นี่ครับ นี่นะ อันนี้ไม่แน่ใจไม่มีข้อมูลนะครับ ยังไงก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจครับ ยังไงก่อนที่จะไปชมกันครับ ลองรับฟังประวัติวัดแห่งนี้ก่อนนะครับ
วัดโชติการามเดิมชื่อวัดสามจีน ตั้งอยู่ที่ตำบลบางไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ โดยชาวจีนสามคน ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สาม ได้รับการปฏิสังขรณ์โดยพระยาโชติกราชเศรษฐีบุญมา และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดโชติการาม จากรูปแบบสถาปัตยกรรมมีการสืบทอดรูปแบบมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย โบราณสถานสำคัญในวัดได้แก่ อุโบสถ เจดีย์ประธาน และวิหาร ซึ่งตั้งเรียงกันในแนวทิศเหนือและใต้ อุโบสถเป็นอาคารทรงวิลันดา เป็นอาคารขนาดเล็ก หน้าบันใช้การก่ออิฐประดับลวดลายปูนปั้น แทนจั่วไม้แกะสลัก ซึ่งเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมที่นิยมมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายโดยมีภาพปูนปั้นหน้าบันเล่าเรื่องราวในชาดกเรื่อง ภูริทัตชาดก ประดับเครื่องถ้วยจีนที่นิยมในสมัยรัชกาลที่สาม ท่ามกลางลวดลายพันพฤกษา ภายในอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปประธานปางมารวิชัยและหมู่พระพุทธรูปอีกหลายองค์ เจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสองสร้างบนฐานประทักษิณสองชั้นระเบียงฐานประทักษิณตกแต่งด้วยกระเบื้องปรุลายจีนมีบันไดทางขึ้นสี่ทิศเจดีย์มีชุดฐานสิงห์ซ้อนลดหลั่นกันสามชั้นเป็นรูปแบบที่นิยมในสมัยอยุธยาตอนปลาย วิหารเป็นอาคารขนาดเล็กบานประตูด้านนอกแกะสลักรูปทวารบาลแบบจีนยืนบนสิงโตบานหน้าต่างด้านนอกตกแต่งลายรดน้ำด้านในบานประตูและหน้าต่างเขียนภาพแจกันทรงสูงใส่ดอกไม้ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยมีภาพจิตรกรรมฝาผนังสันนิษฐานว่าเขียนขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามถึงรัชกาลที่สี่เป็นภาพอดีตพระพุทธเจ้าและภาพในพุทธประวัติ
จุดแรกครับที่จะพาเข้าไปชมครับก็คือวิหารนะฮะ ตรงนี้ครับ ภายในมีภาพจิตรกรรมสวยงามมากเลยนะครับ บางส่วนก็เลือนลางไปหมดแล้วครับแต่จุดที่ยังเห็นภาพชัดก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะ แล้วก็สวยงามด้วยครับพาไปชมครับ เข้ามาในวิหารครับก็มีพระประธานในวิหาร ปางมารวิชัยครับด้านหลังพระประธานครับด้านบนก็เป็นอดีตพระพุทธเจ้า ถัดลงมา ก็จะเป็นเทพพนมฮะ แล้วก็เป็นเรื่องราวในพุทธประวัติเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จขึ้นไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะฮะ นี่ครับตรงนี้ แล้วก็เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับ ภาพจะชัดอยู่นะตรงนี้ครับ ถัดลงมาครับ ที่ประตูเนี่ยก็จะมีภาพนะเป็นภาพแจกันนะ แบบจีน หน้าต่างด้านนอกก็ลายรดน้ำครับด้านในก็จะเขียนเป็นภาพแจกัน ส่วนผนังทางเข้าครับด้านหน้าพระประธานครับด้านบนเหนือประตู เป็นภาพพุทธประวัติตอนพระพุทธเจ้าชนะมารนะฮะ ขึ้นไปครับก็เป็น เทพพนมแล้วก็อดีตพระพุทธเจ้าด้านบนครับ นี้ภาพลายเพดานครับสวยงามมากฮะ ส่วนผนังด้านข้างครับทั้งสองด้านเลยเนี่ยก็เลือนลางไปเยอะครับเห็นภาพไม่ชัดเจนเลยนะ นี่คือด้านซ้ายของ พระพุทธประธานครับ นี่เบื้องขวาของพระประธานครับ ตรงนี้เยื้องด้านหน้าวิหารครับ เหมือนเป็นเจดีย์นะ เห็นองค์ระฆังก็สี่เหลี่ยม ไม่รู้ของเก่าของใหม่ยังไงอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ ด้านล่างเหมือนมีการ ทำใหม่นะด้านล่างเนี้ย แต่อิฐดูเก่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ท่านใดที่ รู้เรื่องราวก็สามารถแนะนำได้นะครับ เดินเข้ามาดูใกล้ๆครับ ด้านล่างเนี่ยเหมือนว่าเข้าไป เวียนทักษิณได้อะเวียนประทักษิณได้ แต่ตอนนี้รกมากครับ ถัดจากเจดีย์ประธานครับ มาที่อุโบสถนะ ตรงนี้อุโบสถก็โอ้โหสวยงามจริงนะหน้าบันครับ ประดับเครื่องถ้วยนะครับก็มีการบูรณะในสมัยรัชกาลที่สามครับ ครับตรงนี้ภายในอุโบสถครับก็ ประดิษฐานพระพุทธรูปหลายองค์นะ ภาพจิตรกรรมไม่มีนะที่นี่ อาจจะมีแต่เลือนลางไปแล้วก็บูรณะทาสีทับนะอาจจะเป็นอย่างนั้นนะอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าที่บานประตูเนี่ยเราจะเห็น มีภาพเขียนไว้เหมือนกัน คล้ายๆกับที่วิหารนะฮะ ที่วิหารจะเป็นแจกันนะอันนี้จะเป็น ผลไม้หรือเปล่าเนี่ย เพราะฐานจุกชีพระมีหลายมีหลายองค์นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะ ดูเก่านะเนี่ย พระอาจจะใหม่นะองค์พระอาจจะใหม่แต่คือฐานจุกชีดูเก่าเลย คือองค์พระแตกนะ คือมีการบูรณะใหม่พอกทับ เห็นเขียนไว้นะปีสองห้าหกศูนย์แตกแล้วนะ แสดงว่าข้างในนี้น่าจะเก่าครับ สององค์นี้นะ น่าจะเก่า ครับก็พามาชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวัดโชติการามเป็นอีกวัดหนึ่งที่ ผมดูแล้วก็มีความสวยงามนะมีเสน่ห์นะ ทั้งวิหารแล้วก็อุโบสถนะวิหารเนี่ยก็คือโดดเด่นในเรื่องของภาพจิตรกรรมที่ยังชัดเจนอยู่นะครับ ส่วนอุโบสถครับ มีความโดดเด่นที่ลวดลายปูนปั้นทั้งที่หน้าบันและก็กรอบประตูหน้าต่างนะ สวยงามครับสวยงามจริงๆเป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับยังไงก็เรียนเชิญมาท่องเที่ยวกันนะครับที่วัดโชติการามอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ